สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาแล้วค่ะ เมืองในหมอก เห็นไหมคะ อากาศหนาวแล้วค่ะ มืดตื้อๆเลย เดี๋ยวจะส่องบรรยากาศให้ดูนะคะ หนาวมาก ดูชุด เหมือนเอสกิโมเลยนี่วันนี้ เห็นไหมคะ มองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้8 โมงเช้าแล้วค่ะ8 โมงเช้าแล้ว ดูนะคะ ส่องให้ดูทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ ลงไปข้างล่างเนี่ย คือหมู่บ้านของมาดาม นี่มาดามมาทำงานกับ8 โมงเช้า หนาว เดี๋ยวดูทางที่แจ้งๆหน่อย มันก็ไม่แจ้งเลยค่ะ ไม่แจ้งเลย สวยไหมคะ ข้างล่างมองไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่หลังคาบ้านคน เหมือนฝนตกค่ะ แต่ไม่ใช่ฝน มันเป็นหมอกนะคะ ถามว่าหนาวไหม หนาว หนาวจนสั่นแหละค่ะ แต่มาดามไม่สั่น เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะมาดามมีนี่ ไม้กันสั่นค่ะ ไม้กันสั่น สวัสดีค่ะ